สล็อตมาแวว หงแดงลิเวอร์พูลครับในยุคใหม่ของอาร์เน่อสล็อต
คนละ
คว้าชัยได้สำเร็จครับด้วยการบุกไปหักขา
ดูนั้นสูงไกลทำให้ตำแหน่งของซาร่าไม่
แท็กเตอร์บอยถึงถิ่นครับสองประตูต่อศูนย์โมเมซาร่าสังหารประตูได้มากที่สุดในนัดเปิดสนาม
ง่าย นะครับก็เลย จุดบอลให้ซาร่า
ติดตามชมไฮไลท์กันได้เลย Online Station และ
ง่าย ครับ
True Vision จัดให้
เข้าไปเลยครับ โอ้โหนี่
ท่านผู้ชมครับนี่คือโฉมหน้าของทีมชุดแรก
อาเนอร์สล็อตคุมพรีเมียร์ลีกเกมแรกเหมือนกับฝั่งแมคเคนนาเหมือนกัน
ในการคุมทัพของอาร์เน่อสล็อตครับลิเวอร์พูลเข้าสู่ยุคใหม่อย่างเป็นทางการ
มีทั้ง วินเซียส เคอร์ติสโจนกักโปเอเลียตซิบิคัสและคอนเนอร์แบรดลีย์
จัดมาแบบนี้ครับในการเยือนที่พอร์ตแมนโรดครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์นะครับครึ่งหลังลิเวอร์พูลตื่นขึ้นมาและดูจังหวะลูกนี้เซตกันสวยครับอเล็กซานเดอร์โนแทงทะลุขึ้นมา
จ่าย
โมเมซาร่าหลุดมาซาร่าเลือกที่โชต้า
หลุดเลยครับ
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหกสิบนาที
จนได้
ลิเวอร์พูลได้ประตูที่รอคอยครับ
โอ้นี่เป็นช่วงที่จังหวะจากโคนของลิเวอร์พูลกำลังมาครับแล้ว
จากการยิงของ แนวรุกทีมชาติโปรตุเกสนะครับ
สร้างโอกาสเพิ่มเติมได้อย่างรวดเร็วครับ
มาสล็อต แอคเลยครับ ยืดหน่อย กว่าจะได้ประตูนี้เนี่ย
เคาะ
ครึ่งแรกแฟนก็บ่นครับ
เป็น ดึงจังหวะฉลองโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเช็คล้ำหน้านะครับว่า
แม่ สล็อตบอกไม่รู้จะบ่นกันไปไหนเพิ่งคุมทีมนัดแรกเอง
เท้า ของเดวิสกับโมซาร่าได้ยังไงตรงนี้มีปัญหาครับ
แล้วดูครับพอดีเป๊ะเลยครับลูกนี้ timing
จังหวะซาร่ารับบอลอีกทีนึงครับ
เหมาะเจาะเหลือเกิน
คงจะต้องลุ้นหวาดเสียวกับปลายเล็บ
ซาร่าครับไหลมาแล้วก็โชต้าเป็นคนสำเร็จโทษครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนี่คือประตูแรกในยุคของอาร์เนอร์สล็อต
กว้างเหลือเกิน
ในการคุมทีมลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับแทนที่เยอร์เกนคล็อป หลังจากนั้นครับเพียงแค่ห้านาทีลูกเปิด swing pass ลูกนี้สุดยอดครับของเฟอร์จิลฟานไดค์กลับมาอีกครั้งหนึ่งบอลอยู่ที่ซาร่าซาร่าโยกเลือกเข้าไปข้างในครับ
สไลด์
บรรจงไหลมาแล้วซาร่าครับสำเร็จโทษเข้าไปยิงเข้าเสร็จแล้วทำท่ายิงธนูครับว่า
ทะลุกันมาสวยมากครับ
สงสัยดูโอลิมปิกเยอะครับซาร่าแต่จริงๆแล้วการยิงธนูเนี่ย
เริ่มจากการสกัดของเดวิสโดนไม่เต็มนะครับ
นั่นแหละครับ
ฝั่งมิดฟิลด์
เป็นสัญลักษณ์กีฬา
พยายาม แก้เกมแล้วครับเมื่อกี้ต้องส่งสำรองลงมาสองคนแล้วยัง
ของศาสนานะครับดูเลยครับ ลูกเปิดตรงนี้นี่สุดยอดจริงๆครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วดูซาร่าบอลลง
ไม่โดนบอลเลย เน้นย้ำไปที่โมซาร่าครับเครื่อง
ครึ่งแรกเนี่ยซาร่าอยู่วงนอกมากเกินไปครับครึ่งหลัง
เดวิสก่อน
ไหลลูกนี้มาให้กับโซบอสไลน์แล้ว
มีสวิสไลด์ เล่นคืนให้
ดูนะครับพักให้พอดี
โอ้ ตำแหน่งเต็มๆนะครับ
จังหวะเป็นใจนิสัยเสริมส่งลิเวอร์พูลชนะครับสองประตูต่อศูนย์
ยืนฟับ
ท่านผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับได้ดูการแข่งขันแล้วก็คงจะดูไฮไลท์กันไปเป็นที่เรียบร้อยครับของการคุมทีมนัดแรกนะครับของอาร์เน่อสล็อตนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับท่านสามารถติดตาม ทั้งไฮไลท์ทั้งการยิงประตูลูกจังหวะสำคัญสำคัญได้ที่นี่นะครับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับขอบคุณด้วยกับ Online Station นะครับแล้วก็ True Vision ที่ นำไฮไลท์สำคัญตรงนี้ผ่านพื้นที่ตรงนี้มาฝากกับทุกท่านนะครับทุกท่านที่น่ารักตรงนี้ครับซึ่งดูฟุตบอลไปด้วยกันตลอดทั้งชาตินี้ไปอีกสักแปดสิบปีพอนะฮะเราดูกันให้หายเหนื่อยไปอีกแปดสิบปี <laughs> นะฮะก็ หลังเกมนะครับหลังเกมผมมีมาฝากกันครับอาร์เน่อ สล็อตครับผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับก็ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี Match of the Day นะครับเขาก็ต้องบอกงี้ว่าเป็น head coach นะไม่ใช่ผู้จัดการทีมนะครับเป็น head coach เป็นกุนซือแล้วกันเขาบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยทีมไม่ได้เล่นได้ยอดเยี่ยมมากนักแต่สุดท้ายเนี่ยถือเป็นชัยชนะ ที่ดีเพราะครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นได้ดีมากนะครับเขาบอกว่าเราสามารถสร้างสรรค์โอกาสได้นับสิบครั้ง สล็อตบอกว่าปกติแล้วเนี่ยคุณคงไม่คาดหวังว่าอิปสวิชเนี่ยจะเล่นได้ในระดับความเข้มข้นหรือบทบี้ได้ตลอด เก้าสิบ นาทีแน่แล้วสิ่งที่เขาคิดเอาไว้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริงเพราะว่าอิปสวิชเริ่มที่จะเบาลงสล็อตก็กล่าวต่อนะครับเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับบอกว่า ฝั่งของเรานั้นก็ชัดเจนเลยก็คือว่าทีมของเราเนี่ยเล่นดีขึ้นกว่าครึ่งแรกชัดเจนเลยครับผมแล้วเราก็เล่นเกมรุกมากยิ่งขึ้นด้วยการวิ่งลึกจากด้านหลังก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เราได้ประตูแรกนั่นเองครับผมนะฮะสล็อตก็ขับรถผ่านสายเอเชียมาผ่านสามพี่น้องกล่าวนะครับเขาบอกว่า ในครึ่งแรกเนี่ยเราแพ้ในการดวลแบบตัวต่อตัวเนี่ยหลายครั้งมากเกินไป แต่ถ้าคู่แข่งให้เวลาและให้พื้นที่กับเราคุณก็จะเห็นได้ว่าผู้เล่นเหล่านี้ของเราเนี่ยมีความสามารถแค่ไหน แล้วก็มันปรากฏในครึ่งเวลาหลังนะครับ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยสล็อตบอกว่าผู้คนหลายคนบอกว่ามันเป็นเกมที่ไม่ง่ายหรอกในพรีเมียร์ลีกนะครับแต่วันนี้เราก็แสดงให้เห็นแล้วว่าสุดท้ายแล้วเราก็สามารถชนะได้แน่เป็นไงนะฮะฮึดขึ้นมาเลยแล้วก็บอกว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นฤดูกาลนั่นก็คือการคว้าชัยชนะนะครับนี่เป็นชัยชนะที่พอร์ตแมนโรดและสล็อตกลายเป็นกุนซือคนแรกในสหัสวรรษนี้ก็คือตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมานะครับ ปี สองพัน เป็นต้นมาเนี่ยกุนซือที่ออกสตาร์ทให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เคยชนะเลยนะครับราฟาเบนิเตสรอยฮอดสันเคนนี่ดัลกลิชนะฮะเบรนดอนโรเจอร์สแล้วก็เยนคล็อปไม่ชนะแต่อาร์เน่อ สล็อตชนะได้สำเร็จนะครับ เกมนี้ เดียโก้โชต้าเป็นผู้พังประตูแรกให้กับยุคใหม่ของลิเวอร์พูล ขณะเดียวกันโมฮาเหม็ดซาลาห์เนี่ยทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับในสุดสัปดาห์ของการเปิดฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วไม่มีผู้เล่นคนใดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่ทำประตูได้ในวันเปิดสนามได้เท่ากับ โมฮาเหม็ดซาลาห์หรือมากกว่าซาลาห์ตอนนี้ซาลาห์มากสุดแล้วคือเก้าประตูนะครับก็ คุณอาร์เนอร์เนี่ยปาดเยลคว้าชัยได้สำเร็จถือว่าเป็นการลดความกดดันไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าการคุมทีมนัดแรกหรือว่าคุมทีมใหม่เนี่ยยากอยู่เสมอนะครับนี่คือชัยชนะเกมแรกแล้วก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังการให้สัมภาษณ์แบบนี้ติดตามที่ได้ที่นี่นะครับบีแหลมสิงห์ทีวีครับดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะจ๊ะตัวเองส่งสติกเกอร์ให้ด้วยนะ <laughs> ตะลุยแดนอังกฤษ เขียนบันทึกเจาะลึกเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์จากยอดปัจเจกบุคคลแห่งแอนฟิลด์ บีแหลมสิงห์กลั้นใจเสนอ หนังสือบอลฉบับสตอรี่สีแดงเล่ม สาม From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึก สั่งจองวันนี้ที่ ไลน์ Official at B E E L A M S I N G Inbox Facebook บีแหลมสิงห์แฟนเพจ หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง จองได้เลยนะจ๊ะ อ่านวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อ่านอีกนะพิทิศเอ้ย